พาไประยองบ่อยแล้ว วันนี้แวะมารัชดาค่ะ กรุงเทพมหานคร ทำเลทองย่าน New CBD CBD ก็คือย่านศูนย์กลางธุรกิจค่ะ พี่น้องคะ ไปดูกันเร็ว เท่าไหร่
อีก 300 เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานคร
วัชลียาบ้านและที่ดินสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ตามพิกัดมาที่รัชดาค่ะ
ใช้ทางออก
มาที่ย่านบางซื่อนะคะ ทำเลสวยๆที่พี่เขาฝากเอาไว้ให้ 150 ตารางวา ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปกติแล้วที่มากรุงเทพเนี่ยก็คือมาทำธุรกิจเกี่ยวกับพระเครื่องค่ะ มาออกใบเซอร์พระเครื่อง ก็จะมีเพจอยู่นะคะนะ ใครสนใจพระเครื่องก็ทักทายโอมาได้นะ ไม่ใช่มีแค่ที่ดิน
วิ่งตรงต่อไปยังซอยรัชดาภิเษก 44 อีก 150 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรัชดาภิเษก 42 อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยรัชดาภิเษก 44 แยก 4 เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยรัชดาภิเษก 44 แยก 4 แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
วันนี้โอปล่อยให้พี่น้องฟังกันชัดๆนะคะพิกัดที่มาที่เนี่ยค่ะ พี่น้องก็จะดูอ๋อมันอยู่ซอยไหนซอยไหนมันเห็นได้ชัดนี่ค่ะ ตรงบ้านเขาอยู่นะคะ แต่ว่าโอโทรบอกเจ้าของเรียบร้อยแล้ว แต่ขอไม่เข้าไปถ่าย เพราะว่ามันยังมีบ้านอยู่อีกหนึ่งหลัง บ้านนี้ก็เป็นตัวแถมนะคะ เขาขายที่ดินค่ะพี่น้อง 150 ตารางวา อยู่ในซอยรัชดาภิเษก 44 แบบนี้นะคะ ตลอดรั้วสีขาวเนี่ยก่อนที่โอจะบอกราคาโอจะมาบอกข้อดีของที่ดินที่ตรงนี้ว่ามันอยู่ติดอะไร ในย่าน ทะเลทองก็คือ New CBD คือใจกลาง ศูนย์กลาง ของรัชโยธินย่านนี้ใกล้ BTS แค่ 900 เมตร ศูนย์กลางการค้าของกรุงเทพนะคะ แล้วก็ ไปปากซอย สี่แยกรัชโยธินเนี่ย 250 เมตร ตัวที่ดินเนี่ย เขาอยู่ติดอะไรบ้างอ่ะ ใกล้ห้างสรรพสินค้าไม่ต้องพูดถึงเลย รถไฟฟ้า BTS บอกไปแล้ว ใกล้มหาวิทยาลัยค่ะพี่น้อง อยู่ห่างจาก BTS 900 เมตร บอกไปแล้ว ถ้าไปเมเจอร์รัชโยธินแค่ 900 เมตร ไม่ถึงกิโล นี่คือโฉนดของเขา ไปสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินแค่ 900 เมตร แล้วก็ไป MRT สถานีลาดพร้าวอ่ะ แค่ 3 กิโลว้า ถ้าสายเหลืองไปก็ 3 กิโลเหมือนกัน อยู่ห่างจากตึก SCB สำนักงานใหญ่แค่ 1.5 กิโลเมตร นะ ไปโรงเรียนหอวัง 2 กิโลเมตร ไปมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมกิโลครึ่ง ไปมหาลัยเกษตรศาสตร์ 3 กิโล ใครจะเอาลูกเอาเต้ามาอยู่ที่นี่สบายเลย ไปศรีปทุม 4.5 กิโล ไปโรงพยาบาล 4 กิโล ไปไหนอีก อยากจะไปสวนสุขภาพสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ 4 กิโล ไปจตุจักร คือใกล้ทั้งนั้นใกล้สิ่งที่สำคัญทั้งนั้นเลย พี่น้องคะสนนราคา 27,500,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆ จริงๆ ใครอยากพาลูกพาเต้าย้ายที่อยู่จากคอนโดจะมาปลูกบ้านอยู่เอง ตรงนี้ก็เหมาะค่ะ เหมาะที่จะปลูกอยู่เป็นสัดเป็นส่วน ไม่ต้องไปอยู่ในที่สูงนะคะ ไม่ต้องกลัวการสั่นไหวของแผ่นดินนะ ปลูกบ้านใหม่เลยอยู่ตรงนี้ 27,500,000 บาท พี่น้องได้ดูโอก็ได้เรียนรู้จากโอไปด้วย เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ว่าที่ดินแต่ละที่ราคาเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ ที่ดินเป็นกอบเป็นกำเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น พี่น้องที่หาที่ดินหรือมีที่ดินอยู่ ก็ต้องมองเห็นละว่าการมีที่ดินนั้นดีจริงๆนะคะ มันเป็นเงินเป็นทองได้ และก็อย่าลืมนึกถึงโอนะคะ การมีที่ดินอยู่ในมือสามารถแปรเปลี่ยนเป็นกระแสเงินสดได้ก็คือการจำนองและขายฝากไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไร ก็พี่น้องคะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ นึกถึงโอได้ค่ะ จำนองและขายฝากกรุงเทพปริมณฑล ชลบุรีพัทยาระยอง ปรึกษาได้ฟรีนะคะ มีปัญหานึกถึงโอขายที่ดินนึกถึงโอจำนองขายฝากนึกถึงโอ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ และเดี๋ยวจะกลับมาหาใหม่ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆโทรมา 082-4614665 ที่ดินแปลงนี้สวยมากค่ะ